สวัสดีท่านผู้ชม ก็เป็นอีกเช่นเคยนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาขอสองตัวล่างเลขท้ายสองตัวนะผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนอุ้ยยังไม่ได้นั่นเลย ยังยังไม่ได้ไอ้นี่เลยตัวเลขขึ้นมาแล้วอะ
รูป ไม่ต้องรูปเลยเด็กไม่ต้องรูปเพราะว่าเห็นแล้ว
เดี๋ยวนะสองอ่ะสองสองอะไรดูดู
เพราะว่ามันเห็นแล้วไม่ต้องไปรูปเลย
สองอะไร เนี่ยเลขสองอ่ะ นี่นี่นี่ สองอะไรดูสิ เห็นไหม
อืมเห็นเลขสองดูเห็นอยู่
สองอะไรเยอะ
เป็นอะไร
รูปดีกว่าเนาะ
สองเก้าเหรอ
ไหน ทำไมตรงนี้เห็นเจ็ดห้าชัดเจนเลยนี่นี่นี่ เจ็ดห้า
อ่า
เนาะ
เออขึ้น
เนี่ยเลขเจ็ดนี่เลขห้า
ขึ้นแล้ว
อืม
ไม่ต้องไป เออ ข้างล่าง
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นผู้ชม เอาข้างล่างมีเลขหกอีกตัวนี่ <laughs> ทำไมเห็นสามตัวอยู่
ก็ให้ไปตัดไง ไปตัดเอา
อืมเอาไปตัดเอาเนาะ
ใช่ ให้ไปตัดเอา
เจ็ดหกหกเจ็ดนั่นผู้ชมเห็นตัวเลขอยู่สามตัวนั่นผู้ชมเนาะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นผู้ชมเจ็ดหกหกเจ็ด
ปูให้ไปตัดเอา
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนั่นผู้ชมก็ซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดด้วยนะท่านผู้ชม ตัวเลขขึ้นชัดเจนมากยังไม่ได้รูปเลยนะเพิ่งเทเทแป้งเองนะท่านผู้ชม เนี่ย เจ็ดหก หกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขชัดมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหม ชัดไหมท่านผู้ชม ชัดมากๆนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดหกหกเจ็ดนะท่านผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าห้าห้าหกหกห้านะท่านผู้ชมเนาะตีตัวเลขได้หลายตัวนะท่านผู้ชม
ตอน
อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม ห้าหกหกห้า เจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากอย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับคุณผู้ชม เราจะเดินทางไปให้ครบหนึ่งหมื่นคนเร็วๆนี้ด้วยกันนะคุณผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูตัวเลขกันคุณผู้ชมเนาะอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคุณผู้ชม ตัวเลขก็ชัดมากนะท่านผู้ชมเนาะขนาดว่ายังไม่ได้รูปนะท่านผู้ชมเพิ่งเทแป้งเนาะหลวงปู่สวงท่านก็ให้แล้วนะท่านผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดหกหกเจ็ด หกห้าห้าหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมซื้อกลับกันไปกลับกันมานะท่านผู้ชมก็จะว่าเราจะบอกว่าแอดมินไม่บอกนะท่านผู้ชมเนาะ สวยมากๆท่านผู้ชมตัวเลขสามตัวตรงๆเลยนะท่านผู้ชม สวยมากนะท่านผู้ชม ทำไมเหมือนมีเลขสองเข้ามาด้วยล่ะ ก็ตอนแรกไม่เห็นเลย ใช่ไหมใช่เลขสองไหม
อืม
เนาะ
เขาขึ้นให้ดูอีกไง
เออเขาขึ้นให้ดูอีก มีตัวเลขขึ้นมาอีกตัวเลขสอง ก็อย่าลืมซื้อสองเจ็ดเจ็ดสองสองหกหกสองสองเก้าเก้าสอง สองห้าห้าสองด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ยตัวเลขขึ้นมาอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ขอคงจะตัดจบไปแค่นี้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าถ้ามองนานๆตัวเลขก็จะยิ่งขึ้นเยอะนะท่านผู้ชม ก็หลวงปู่สวงท่านก็ให้แล้วแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณาในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ฝากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้อีกหนึ่งช่องนะท่านผู้ชม สำหรับคนที่ชอบ คอหวยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะที่ต้นมะขามนะครับหลังกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ทำไมตัวเลขโอ้ยเลขเก้าชัดเจนเลยอ่ะ มีสองจุดปะ เจ็ดเก้านั่นแหละ เจ็ดเก้า จุดนี้เห็นสองตัวอีกแล้ว เห็นสี่หกกับเจ็ดเก้าเนี่ยอยู่ตรงกันเลย พอแค่นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ พอยิ่งมองไปตัวเลขก็ยิ่งขึ้นเยอะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสับสนนะครับท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ทางช่องของเรานะครับ พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็ได้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะก็เก็บไปพิจารณาดูนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือความสวยงามของกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะท่านผู้ชมเนาะมีว่าวเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชม สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชม เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย ท่านผู้ชมดูไก่ตัวนี้ ตอนนี้แอดมินอะมาที่ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงจู่ๆไก่ตัวนี้ก็วิ่งตามแอดมินมานะท่านผู้ชม จะออกตัวไหนเนาะหวยบอกให้หน่อยสิ ตัวไหนครับ หืมออกตัวไหนบอกหน่อย หลวงปู่สวง เลขออกตัวไหนเนาะ แปลกนะแอดมินไม่เคยมานะผู้ชมมาครั้งแรกไก่วิ่งตามแอดมินเลยอะ ไก่ตัวเนี้ยเอ๊ะแล้วไก่ที่นี่มีหรือเปล่าแอดมินก็ไม่รู้นะ ตอนเดินมาน่ะไม่เห็นมีไก่สักตัวนะผู้ชม จู่ๆไก่ตัวนี้ก็วิ่งตามแอดมินออกมาซะอย่างนั้นแหละ เออแปลกอะไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชม หลวงปู่จ๋าหวยออกตัวไหน หืม ขอรางวัลที่หนึ่งหน่อยเด้อปู่เด้อจะได้มีรถมีเงินซื้อรถปิกอัพสักคัน เนาะ เนาะหลวงปู่เนาะ หลวงปู่เนาะ ออกตัวไหนดี ออกตัวไหนดี แปลกมากเลยนะท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นนะที่นี่เขาเลี้ยงไก่กันหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่ตอนมาไม่เห็นไก่สักตัวนะผู้ชมเนาะจู่ๆไก่ก็วิ่งมานะท่านผู้ชม ไก่ตรงนี้ก็เหมือนไก่ที่เขานำมาบูชาท่านผู้ชมดูสิ แอดมินงงมากเลยนะเนี่ยเพราะตอนมาไม่เห็นไก่สักตัวนะท่านผู้ชม จู่ๆพอแอดมินจะเดินกลับไก่วิ่งตามแอดมินมาเลยท่านผู้ชม เป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะท่านผู้ชมเนาะ หรือว่าปู่จะให้โชคเนี่ย ให้โชคหน่อยเด้อพ่อปู่ พ่อปู่ให้โชคหน่อยเด้อออกตัวไหนนะ ออกตัวไหนนะออกไหม ออกไหมเอ่ย ขอหน่อยนะขอตัวเลขหน่อยเด้อขอหวยหน่อยเด้อ แปลกมากเลยท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นไก่อ่ะท่านผู้ชมตอนมาก็ไม่เห็นมีไก่นะท่านผู้ชม ที่นี่เขาเลี้ยงไก่ใช่ไหม เอาแล้วใครเอาไก่มาปล่อย ดูจู่
อยู่ในนี่ของเราอยู่แล้ว
จู่จู่ๆเขาก็วิ่งตามน่ะ ก็งงมากเลยนะไม่เคยเห็นน่ะจนตกใจน่ะ
ไก่ก็เก้า คิดอะไรไก่ก็เก้าวิ่งมาหา
เออวิ่งมาเขาจะให้โชคหรือเปล่า
เอ๊ะ นั่นแหละไก่ก็เก้า
ก็ไม่เคยเห็นน่ะไม่เคยเห็นเนี่ย
เก้ามาเลยแหละเก้าเนี่ย
ขอโชคหน่อยนะ ขอโชคหน่อยนะ
สวยมากเลยนะสวยสวยมาก
อืมสวยนะท่านผู้ชม ดูวิ่งตามแอดมินมาเลยนะท่านผู้ชมเนาะ
ก็ให้โชคแล้วแหละเขาถึงวิ่งมาหา มีเปอร์เซ็นต์นะดีไม่ดีมาออกเลขนี้ใครจะว่าได้